พื้นที่ 28 ตารางเมตร รวมที่นั่ง รวมครัว รวมห้องน้ำ มันสามารถทำได้ สร้างยอดขายเหยียบล้านได้เลย
นี่คือเป็นน้ำปรุงปกติตักหลายครั้งเราเอามารวมกันตักครั้งเดียว
ก็คือไม่จำเป็นต้องจำสูตรแล้วทุกอย่างก็แค่อย่างละช้อน
นะอย่างร้านเนี้ยเราใช้เวลาเตรียมทั้งหมด 25 วันสิ่งไหนที่เฟอร์นิเจอร์สามารถทำข้างนอกได้ทำก่อนได้เลยผักเราไม่หั่นเองครับเนื้อเราไม่หั่นสักอย่าง
ทำให้เขาจัดการให้หมด
ให้เขาหมดเลย แพง
ฟู้ดคอร์สไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้นครับ food cost อันนี้ 24% เอง 24% ฮะอันนี้ของจริงซื้อมาเยอะถูกจริงแต่เอามาเก็บแล้วใช้ไม่หมดก็เน่า
ถ้าวันนี้ผมถามทุกคนว่าถ้าเรามีพื้นที่ซอกตึกขนาดหน้ากว้าง 1.8 เมตร ก็คือเอามือซ้ายมือขวากลางออกมา มันก็คือชนผนังซ้ายขวากันละ และมีพื้นที่แค่ 20 กว่าตารางเมตรเนี่ยเราจะทำร้านอะไรกันดี บางคนอาจจะตัดสินใจไม่ทำร้านเลย เพราะรู้สึกว่าเล็กเกินไปไม่คุ้มค่ากับการลงทุนหรอก มีพี่คนหนึ่งที่ช่อง Torpenguin รู้จักกันดี พอเขาเห็นซอกตึกนี้เขากลับมีไอเดียในการทำร้าน แต่เขาบอกว่าร้านนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละเดี๋ยวเขาจะเอาร้านนี้ไปเปิดสาขาในต่างประเทศ เดี๋ยวเราไปดูกัน พี่ถามร้านนี้มันไปไงมาไงอ่ะ
Business model ของร้านเนี่ยจริงๆพี่ได้เตรียมไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าอยากเห็นแบบคอนเซปต์ร้านอาหารที่เป็นเส้นของไทยเส้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่า comfort meal คือกินง่ายกินได้ทั้งวัน ตั้งแต่เช้ายังกินได้เลย9 โมงเช้าจนถึงนู่นเลย5 ทุ่ม
แสดงว่าวันแรกคือพี่ธามตั้งใจจะสร้างร้านก๋วยเตี๋ยวที่สามารถขยายสาขาได้ทั่วโลกแบบเชนฟาสต์ฟู้ด
ใช่ถูกต้องฮะถึงจะเห็นว่าทุกอย่างทุก process ในการทำเนี่ยมันง่ายคือทำให้สั้นลงสมมุติว่าเขามี10พี่ย่อเหลือ3แต่รสชาติเหมือนเดิมแล้วก็ทุกคนทำงานตามคู่มือตาม SOP นะฮะแล้วก็ลดขั้นตอนในการ จัดการกับเงินสด
ทำไมถึงเลือกที่นี่ใจกลางสีลม
The best location location ที่ดีคนมองเห็นทุกวันไม่ต้องไปยิงแอดเพราะเขาผ่านไปผ่านมาเห็นตลอดคนที่ผ่านไปที่เนี่ยนะฮะวันหนึ่งเป็นหมื่น ซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังแล้วก็มันเหมาะกับการที่เราจะ ตะโกนแบบไม่เหนื่อย ตะโกนแบบไม่เหนื่อยก็คือให้คนมองเห็นเองว่ามันคืออะไร แต่ที่นี่เนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะขายดีเราก็จะเปิดเช้าเพื่อมาขายอย่างอื่น เรา
ไอ้นี่
มองเห็นใช่คือไอ้นี่ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยจริงๆไม่เกี่ยวเลยแต่ว่ามันคือเงิน
ไม่เกี่ยวอะไรกับร้านก๋วยเตี๋ยวเลย รับมาขาย
นะฮะรับมาขายมันต้องทำเอง
เมื่อกี้พี่ธามบอกว่าขายกันขำๆแบบนี้วันหนึ่งก็ต้องมี
นะฮะ วันละ 3,000 4,000
ก็วันละ 3-4 พันเดือนหนึ่งก็ได้120,000เพิ่มขึ้นมาละ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าหน้าร้านให้กับใคร
ใช่ฮะ
เดี๋ยววันเนี้ยที่เรามาคุยกับพี่ธามเราไม่ได้แค่อยากมารู้ว่าที่มาเป็นยังไง แต่ผมมองว่าพี่ธามกำลังจะพูดว่าพื้นที่ 28 ตารางเมตร รวมที่นั่ง รวมครัว รวมห้องน้ำมันสามารถทำได้ และสร้างยอดขายเอาจริง ๆ นะ เหยียบล้านได้เลย และสามารถคืนทุนได้ไม่เกิน 1 ปี กับเงินลงทุนอยู่ที่
1,200,000 บาท
ทั้งหมดเนี่ยเงินลงทุน1,200,000 บาท รวมระบบทุกอย่าง และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ้าเราอยากจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านสตรีทฟู้ดให้มีระบบระดับโลกแบบที่คนไทยทำได้ มันทำได้ยังไงกันบ้าง นี่คือหน้าร้านมันต่างจากร้านอาหารทั่วไปยังไงครับ
จริงๆ ร้านทั่วๆไปเนี่ยบางทีก็อยู่ข้างในหรือบางทีก็อยู่ข้างนอก แต่ร้านของพี่เนี่ยพี่เอา kiosk คือระบบสั่งอาหาร
เรายืนดูเมนูก่อน เฮ้ย พอเราสนใจ
ไปสั่ง
ยังไม่ให้เข้าร้านนะ กดสั่งก่อน
กดสั่งก่อนลูกค้าก็
เอานี้ก็คือรูปแบบร้านฟาสต์ฟู้ดเดี๋ยวนี้เลยนะ
คนที่คิดก็คือฟาสต์ฟู้ดเพราะต้องการให้มันเร็ว แต่ทีเนี้ยบางคนอาจจะคิดว่าต้องเป็นฟาสต์ฟู้ดที่ใหญ่ๆ มีเงินลงทุนเยอะๆ แน่นอนเขาทำได้เร็ว แต่เราก็ไม่เยอะเราก็ทำได้ สมมติว่าเราเริ่มต้น
นี่คือการสั่งก๋วยเตี๋ยวในยุคปัจจุบัน
เราก็
อ่ะเลือกก่อนว่าเราจะทานในร้านหรือกลับบ้าน
จะเลือก ทานที่ร้านหรือว่าจะกลับบ้าน สมมติว่าเราทานในร้านนะฮะ เราก็เลือกดูว่ามีก๋วยเตี๋ยวมีของทานเล่น มีเกาเหลา มี combo เป็นเซตเมนู
สมมุติแสดงว่าเราไม่ต้องเสียเวลาพนักงานในการอธิบายเมนูหรือไปรับออเดอร์เลย ซึ่งพี่ธามมี 2 จอด้วยจะได้ไม่เกิดการรอคิว
ข้างในก็มีอีกอัน
แล้วก็มีเมนูตรงนี้ มีเมนูป้ายยาอยู่ตรงนี้เป็นทีวีด้วยก็เป็นการกระตุ้น สิ่งที่ชอบที่สุดนะคืออะไรรู้ป่ะ คือปกติป้ายร้านส่วนใหญ่จะอยู่บนหัว แต่พอคนเดินเร็วอย่างถนนสีลมตรงเนี้ย
ระดับสายตา
มันไม่มีใครหันขึ้นไปมองข้างบน ทุกคนมองในระดับสายตา ซึ่งโลโก้ร้าน SENN ตรงนี้อยู่ในระดับสายตาเลย อันนี้ไอเดียดี ปีนี้เราจะมีงานอีเวนต์ใหม่ครับ เป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารกลางคืนเลย คือมิติใหม่ที่ประเทศไทยไม่เคยมี และไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน DAM Expo หรือเรียกว่า Dining and Mixology Networking Expo เราอยากทำให้คนร้านอาหารกลางคืน ใส่ใจเรื่องอาหารมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการเปิดใจของร้านอาหารกลางคืนกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผลิตโดยคนไทย เช่นคราฟต์เบียร์สุราชุมชนที่ถูกกฎหมาย เพราะปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ากระแสของการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเฉพาะ location มันมีมากยิ่งขึ้น แต่เรากลับไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนตรงนี้ ฉะนั้นงาน DAM Expo ที่เราอยากจะจัดขึ้นมาเนี่ยเป็นงานที่จะสร้าง Ecosystem ใหม่ให้วงการร้านอาหารกลางคืน ที่จะไม่ได้มองกันเป็นคู่แข่ง แต่จะทำให้แต่ละร้านมี character ตัวเองที่ชัดมากขึ้น และทำให้แต่ละร้านก็มีกลุ่มลูกค้าเฉพาะของตัวเองมากยิ่งขึ้น งานเนี้ยจะจัดขึ้นวันที่ 19-20 มีนาคมนี้ที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ เราจะมาอัปเดตความรู้ เราจะมาสร้างเพื่อนไปด้วยกัน คือจะบอกว่านี่คือครัวจริงๆ อ่ะ พอออเดอร์มันก็จะออกมาที่ KDS ตรงนี้
ใช่ครับก็จะมีอะไรเมื่อกี้ที่ต่อสั่งเส้นเล็ก pork
ไม่ผัก ไม่งอก
ไม่ผักไม่งอกไม่ตับ
ไม่ตับ เผ็ดมากได้
เผ็ดมากได้แล้วก็น้ำเก๊กฮวยแล้วก็ขนมถ้วย อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับ80 กรัมที่เราชั่งไว้เรียบร้อยละทีนี้เราใส่ถุงเนี่ยมันก็จะทำงานง่ายเพราะว่าไม่ต้องใช้มือหยิบ เราก็แบบเทได้เลยลงไปในนี้
ซึ่งอันนี้มันหมายถึงว่าจากใช้หม้อใหญ่ๆลวกทีละออเดอร์นี่คือทำได้หลายออเดอร์พร้อมกัน
ใช่เราก็สามารถสมมติว่าลูกค้าจะยุ่งใช่ไหมเราก็ใส่ลงไปใส่ลงไปแล้วก็กดแล้วก็แต่ละเส้นเนี่ยอย่างเส้นหมี่ขาว20 วินาทีแล้วก็เส้น
อ๋อแต่ละเส้นวิธีการลวกไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ผมไม่ต้องใช้ประสบการณ์แล้วว่าลวกนานแค่ไหน
ไม่ครับ ของเราพอนาฬิกามันดังปั๊บอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะดัง
ปึ๊บ
เรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นมาสะเด็ดน้ำ
จะบอกว่าสิ่งที่พี่ธามบอกตลอดคือทุกอย่างต้องชั่งตวงวัด และพี่ธามทำช้อนตวงขึ้นมาเองฉะนั้นสูตรของเขาเองเนี่ยไม่มีทางหลุดออกไปแน่นอน
นี่คือเป็นน้ำปรุงปกติตักหลายครั้งเราเอามารวมกันตักครั้งเดียว
ทำให้ทุกอย่างตักแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ไม่ต้องปรุงเลย นะครับ
อ๋อซึ่งช้อนนี้ก็พัฒนาเองก๊อปปี้ไม่ได้
เราก็เติมให้ ใช่ครับ 1ช้อนโต๊ะเรียบร้อยไม่พี่จำหน่ายนี่คือไม่ได้เอากำไรนะคือถ้าลูกศิษย์คนไหนบอกว่า อยากได้เราก็แนะนำให้เลย
ก็คือไม่จำเป็นต้องจำสูตรแล้วทุกอย่างก็แค่อย่างละช้อนแค่รู้ว่าลูกค้าเอาอะไรไม่เอาอะไร
ตอนแรกๆอ่ะคนก็คิดว่าจะขายไม่ได้แล้วหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะมันจะทำได้เหรอร้านเล็กๆแล้วมันจะขายได้ไหมขายได้มันได้แล้วแต่ว่ามันจะได้ยอดไหม
มันจะทำรอบได้จริงๆเหรอ
ทำได้ครับอย่างน้อยก็ 20,000 ก็ทำได้จากประสบการณ์ที่ตัวเองทำมาหลายไซส์นะฮะเราเป็นคนออกแบบครัวเองเรารู้ว่าอุปกรณ์ครัวแต่ละชนิดเนี่ยมันกว้างมันยาวเท่าไหร่
ก็คือจริงๆถ้าเรามีสเกลทุกอย่างในหัวเวลาเราจะจัดการไม่จำเป็นต้องมีดีไซเนอร์เพราะจริงๆถ้าเอาโจทย์นี้ให้ดีไซเนอร์โดยไม่มีความรู้เขาก็ไม่มีความรู้
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ เขาจะบอกว่าทำไม่ได้ทาน
พี่ธามไม่ลืมถึงขนาดอะไรเลยรู้ป่ะมีหิ้งพระหันไปดูข้างบน หันออกตามฮวงจุ้ยด้วย เก็บครบหมดทุกอย่าง พี่ธามเล่าให้ฟังได้ไหมในชีวิตอะคิดว่าผ่านมาแล้วกี่สาขารวมทุกอย่างเลย
โอเค KFC นี่ก็เป็นพันแล้วนะ
อ๋อใช่พี่ธามเป็น franchise director KFC
คือเริ่มต้นก็เหมือนคนอื่นแหละครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นที่ทำให้เป็นมันก็ต้องมีวิธีการว่าเราจะต้องเตรียมอะไรนะอย่างร้านเนี้ยเราเริ่มต้นหลังจากที่เรามีประสบการณ์มากกว่า25 ปีมันง่ายเพราะว่าเราใช้เวลาเตรียมทั้งหมด25 วัน เราเริ่มนับจากวันที่ landlord เนี่ยคือเจ้าของที่อนุญาตให้เราสามารถใช้พื้นที่ได้เลยแต่มัดจำเสร็จร้อยปั๊บวันที่1ธันวาเราเริ่มทำ demolition ก็คือการรื้อถอนทั้งหมดที่เราไม่ใช้ออกไปใช้เวลา2วันสิ่งไหนที่เฟอร์นิเจอร์สามารถทำข้างนอกได้ทำข้างนอกทำก่อนได้เลยอย่างเช่นผนังโซฟาโต๊ะเก้าอี้พวกนี้ทำมาได้งานสแตนเลสที่ต้องขึ้นรูปสามารถทำได้การออกแบบนี่เขียนแป๊บเดียวเรารู้ไซส์มันหมดละใช้เวลาทำเนี่ยประมาณ2สัปดาห์ซึ่งงานครัวนี่เข้าสัปดาห์สุดท้ายเพราะตู้เย็นมาส่งนี่เราไม่สามารถ
ทำก่อน
switch on เครื่องได้เลยเปิดเลยไม่ได้ต้องให้มัน setting ก่อนเซตตัวก่อนประมาณวันหนึ่งตู้เย็นแช่แข็งเริ่มทำงานเราก็เริ่มสั่งของมาสต็อกของเนี่ยเราไม่ได้เตรียมทั้งหมดเราเตรียมทั้งหมดแต่เราไม่ได้หั่นซัพพลายเออร์หั่นมาให้ผักล้างมาให้
ฉะนั้นตอนนับสต็อกพี่ธามก็นับเป็นถุงได้เลย
ใช่ครับนับง่ายเก็บง่าย
พอรู้ว่าถุงหนึ่งกิโลหนึ่ง
ผักเราไม่หั่นเองครับเนื้อเราไม่หั่นสักอย่าง
ทำให้จัดการให้หมด
ให้เขาหมดเลย แพง
ฟู้ดคอร์สไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้นครับ food cost ตอนนี้ 24% เอง 24% ฮะอันนี้ของจริง อ่ะเพิ่มไปอีกหน่อย 24.5 นี่คือใช้ราคาถั่วงอกที่สไลด์แล้วนะที่หั่นมาแล้วกิโลละ94 บาททีนี้อ่ะถ้าเกิดสมมติต่อไปซื้อถั่วงอกมาห่อมาหั่นเองต่อใช้ก้านใช่ไหมใบไม่ได้ใช้เราต้องตัดทิ้งหนึ่งต้องล้าง
โดนยิวอีก
โดนยิวอีกเสร็จเรียบร้อยปั๊บพนักงานนี่หั่น1ชั่วโมงชั่วโมงละ50 บาทมันกับว่าเสียไข่ได้ไก่แต่ในที่สุดแล้วก็เสีย
ตู้เย็นที่ต้องเก็บอีก
ใช่ซื้อมาเยอะถูกจริงแต่เอามาเก็บแล้วใช้ไม่หมดก็เน่า
จริงๆมันเป็น
ทีนี้เอามาตัดทิ้งยิวก็หายไป
ข้อคิดที่ดีนะบางทีเรามักจะดูที่วัตถุดิบราคาถูกแต่เราไม่เคยดูตอนที่มันขายไม่หมดหรือใช้ไม่หมดแค่มันเสียไปโลเดียวสิ่งที่เราประหยัดได้คือหายไปหมดเลย
ถูกต้องฮะ
กำไรของร้านมันอยู่กับไอ้เรื่องตรงนี้แหละที่เราต้องทำให้ดีจัดการให้ง่าย
ถ้าจะพูดง่ายๆคือทุกอย่างคือกำไร จะมีกำไรมากกำไรน้อยเฉลี่ยกันไป
ไม่มีอะไรที่เราบอกว่าเราทำเองสักอย่างเลยนะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยแล้วก็
ซึ่งแต่ปกติร้านก๋วยเตี๋ยวเขาต้องบอกว่าแบบเนี่ยเส้นเราตั้งใจทำเองลูกชิ้นเราปั้นเองนู่นนี่พี่ธามบอกว่าซื้อหมดอะ
คนทำเองเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยลูกศิษย์พี่คนหนึ่งอยู่ที่ใต้เนี่ยเขาทำเส้นเองแล้วเขาก็ขายเส้นด้วยอันนั้นโอเคแต่ถ้าเราไปนั่งทำเส้นเองเนี่ยนะถ้าลูกค้ามาทานวันละ100ที่เนี่ยเราก็ทำไม่ทันนะมันก็เป็น business concept ที่ว่าเส้นทำเองขนมจีนทำเองพาสต้าทำเองทำได้ครับถ้าทำไม่เยอะทำเยอะก็ต้องใช้หลายคนทีนี้หลายคนต้นทุนของเส้นก็จะแพงขึ้น
คำถามสุดท้ายครับ พี่ธามบอกว่าขายได้วันละเกือบ 20,000 ลงทุน1.2 ล้าน ค่าเช่า 60,000 ฟู้ดคอร์ส 24% ตกเดือนหนึ่งอะกำไรประมาณกี่บาท
น่าจะแสนนะ
ถ้าลงทุน1.2 ล้านกำไร100,000ก็1 ปีคืนทุนฉะนั้นถ้าสัญญา3
นั่นคือวิธีกำไร
ปีหลังจากเนี้ย1 ปีไปอีก2 ปีก็คือช่วงเก็บกำไรละ
ใช่ครับ
ถ้าพื้นที่เล็กๆแล้วลงทุนขนาดเป็นล้านถ้าเรามี business model ที่ดี เราอยู่ได้
อยู่ได้แน่นอนฮะเราต้องรู้จักวิธีการจัดการไอตัว inventory ของเราเพราะ inventory คือ food cost เราบอกว่า 24% แต่ถ้าเราไม่ชั่งไม่ตวงไม่วัดมันก็ไม่ได้นะฮะ
ทำไมพี่ธามคิดทุกอย่างเป็นตัวเลขในหัวอัตโนมัติถ้าเราสังเกตฟังคลิปมาตลอดพอถามอะไรปุ๊บอันนี้เท่าไหร่อันนี้กี่บาทคูณเท่าไหร่จัดการแบบไหนพอชั่นเท่าไหร่ เราต้องฝึกป่ะครับ
จริงๆมันเริ่มต้นที่กำไรนะว่าเราอยากได้กำไรเท่าไหร่กำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขายถ้าเราบอกว่ายอดขายล้านหนึ่งอยากได้กำไร 20% มันก็ 200,000 แต่ถ้าเกิดว่ากำไรยอดขายล้านหนึ่งอยากได้กำไรสัก 15% ก็ 150,000 ทีนี้เราก็ทำการบ้านถอยหลังกลับไปถ้าเริ่มตั้งต้นที่กำไร 20% คือ 200,000 เราควรจะขายได้เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่มันก็จะกลับมาเป็นตัวเลขว่าถ้าเกิดเรามีต้นทุนเท่านี้เราขายเราจะตั้งราคาเท่านี้มันต้องหาเป็นวันละกี่ร้อยชามคือมันเป็นการคิดคณิตศาสตร์1 บวก 1 เท่ากับ 2
แต่เราต้องฝึก
ก็ถ้าทำเองก็จะฝึกฮะแต่ถ้าไม่เคยทำก็ต้องมาเรียนถ้าไม่รู้ก็ต้องถามหาหนังสือมาอ่านถามคนที่ทำเป็นทุกวันนี้โชคดีมากที่คนที่เก่งๆเนี่ยมีเวลาแล้วก็อุทิศตนที่จะมาสอนเยอะแยะมากมายแต่ถ้าอยากเรียนเพิ่มก็ไปเรียนของพี่ได้พี่ก็สอน <laughs> ฝากด้วยนะครับเดือนมีนาคมเดี๋ยวเขาแปะลิงก์ไว้ว่าวันไหนเรียน2วันเรียนเสร็จแล้วพาไปดูด้วยว่าที่ร้านทำยังไง
ร้านที่พี่ธามบริหารนะวันนี้นอกจากอัมสเตอร์ดัมผัดไทยนอกจากที่ดูไบ
โคโค่แมงโก้
นอกจากร้านอาหารเกาหลีที่ไทย
ชื่อร้านภูระดักมี 4สาขาปีนี้เปิดอีก4ครับ
บุรดัก ไก่ทอดเกาหลี ร้านปลาร้าเด้อ
ปลาร้าเด้อ2สาขา แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อร้าน SENN ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีอีกร้านหนึ่งร้านสุดท้ายของปีนี้เป็นคอนเซปต์ใหม่ที่จะเอาของดีเมืองเพชรบุรี มาทำให้กลายเป็นของดีสำหรับคนทั่วโลก
อาจจะต้องคอยติดตามกันแต่จะบอกว่าทั้งหมดที่เห็นเนี่ย ทำคนเดียวนะมันทำให้เราเห็นเลยว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ทัศนคติแล้วก็การวางแผนจริงๆเราถ้าเราไม่มีข้อแม้เราก็จะเรียนรู้ได้เราก็จะจัดการต้นทุนได้ก็ไม่รู้จะจบยังไงแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ถ้าใครสนใจหลักสูตรการทำร้านอาหารใช้เวลาแค่2วันก็เรียนรู้กับพี่ธามก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันและสุดท้ายใครสนใจร้าน SENN
มาได้เลยครับ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าลงที่ทั้งสองไฟฟ้าเลยสถานีศาลาแดงแล้วรถไฟฟ้าใต้ดินก็ลงที่ศาลาแดงเช่นกัน
ศาลาแดง
เดินจากไฟฟ้าใต้ดินออกมา 100 เมตรอยู่ด้านซ้ายมือถึงเป๊ะสีเขียวๆศาลาแดงลงบรรตูทางฝั่งสีลมคอมเพล็กซ์เดินมาเลยครับ ถ้าร้านเต็มอีก 400 เมตรเดินไปที่ปลาร้าเด้ออยู่ด้านขวามือถึงเช่นกัน
เจอกันครับ
ขอบคุณมากครับ